วางวาง
อ่ะ mission สามขอทิปด้วยครับคุณสามครับ
ชั้นไหนอ่ะไม่ใช่ไหน
ทิป mission สามของเทเวลขนยา
ผ่าน
คือทิปก็คือห้ามห้ามใช้ไฮด้า
ห้ามใช้ Hydra นะอ่าเบสมีทิปไหม
ต้องใช้ไฮด้า
ผมใช้ Hydra โอเคเซนมีมีทิปเปล่าทิป
ไม่มีครับ
อ่าขอบคุณครับ
ห้ามตายอย่างเดียวพอครับ
ถุย <laughs> มามาแต่งตัวกันดีกว่า
ตัว มา
โอเคแต่งตัวกันดีกว่านะฮะ อะไรเอ่ยแล้วตัวกูอยู่ไหนเนี่ย อ่าเทคนิคของด่านนี้ก็คือห้ามใช้ Hydra นะฮะกับผมใช้ Hydra
อยากจะใช้มากเลยจริงๆแต่
แล้วจะซื้อไปทำไมอ่ะผมสงสัยตรงเนี้ย
ก็ยังไม่ได้ซื้อก็ซื้อค่อยมาบ่นกูกูยังไม่ได้ซื้อ บอกว่ากูกำลังจะซื้อแต่กูไม่ได้บอกว่ากูจะซื้อแล้วซื้อมาแล้ว
เออแล้วทำไมแล้วทำไมต้องซื้ออ่ะ
ก็ยังไม่ได้ซื้อ
แล้วพี่คิดจะซื้อป่ะวะ
แค่คิด
เออแล้วทำไมต้องคิดที่จะซื้อด้วยอ่ะ
เอาก็เรื่องของกู
อ้าวกดกดกด
แล้วมันใช่เรื่องของผมอ่ะ
ถ้าจบยังเนี่ย
ก็กดดิ โอเคไป
โอเค
ภารกิจนี้เราจะไป
อย่าอย่า
stealth กันโดยการห้ามใช้
โอ้โห
Hydra นะ
ด่าคนอื่นเสี่ยวดูตัวเองงี้ผมขาวหนวดขาวอ่ะ
อ้าว
เหมือนตัวจริงมากครับ
สรุปมันเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
มันอดนอนมา
เป็นเรื่องของกูป่ะ มันตัวละครกูป่ะ
อ่ะแล้วนี่แล้วตัวที่ผมเสี่ยวนี่ตัวละครผมปะ
กูด่ามึงหรือยังสาม
ก็ไม่มีใครด่าไงผมร้อนตัว
เออ ให้กูด่าก่อนหรอก
โอเคปะ รอรอคนมาส่งอยู่ อ่าเลือกอาวุธกันก่อน
อยากทิ้งปืนมากเลย มาเก็บปืนให้หน่อย
ไม่รู้อะเก็บเก็บไปเนี่ยถือไปให้มันรกๆอ่ะ
โอ้โห
มันเลือกปืนยากไง
ใช่ไง
อ่ายังไงเลือกยากแล้วเลือกไม่ได้เหรอ
โอ้ยเฮ้ยมันให้ปืนนี้นี่หว่า เฮ้ยต้องเก็บให้หมดของดีนี่หว่า
บ้านเทเวอร์ยังกำลังโจเฮ้ย Desert Eagle Desert Eagle เก็บมาแล้วอ้าวอยู่ไหนวะ อืม
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
ใส่หน้ากากด้วยอย่าลืม
ไม่ขึ้นไม่ได้เว้ย
ใครมาใครมาติดสปอมรถข้าเนี่ย โอ้
ได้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 ตัวตัวต้นเหตุอะหัวเราะแล้วหนีไปแล้วนั่นน่ะ
ไอ้ เลยอะ
ไปขึ้นเรือขึ้นเรือ
ไปได้
นิสัยไงนิสัยไม่ดีไงผมว่าหักห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเป็นการดัดนิสัย
ขึ้นเรือ โอ้โห
ไง
เฮ้ยลอยอืดอืดเดี๋ยวตาย
ดีๆไม่ชอบ
เฮ้ยจะตายแล้วโดนลงรถไม่ได้
นี่ต้องรู้ ต้องรู้มั่งว่าใครขับ
ตาย เรียบร้อยครับเริ่มใหม่ครับ
ไม่ตายมั้ง
เฮ้ยผมครับพี่เบสอ้าวผมก็ไม่ขึ้นผมครับ
พร้อมยัง
ก็ว่าแต่กูยังไม่ได้ขับเลยัไอ้สาม
คร บ
ขึ้นมาก่อนดิ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวของเฮ้ยให้ผมขึ้นก่อนดิโอ้โห ให้ผมขึ้นก่อน
ขึ้นมาก่อนเร็วเดี๋ยว
อยากจะเอา stick bomb แปะหลังไอ้สาม
จี พี เอส ไม่ขึ้น
มันให้ขับไปทางขวา
นั่งก่อนนั่งก่อนมันต้องนั่งก่อน
มึงต้องขึ้นก่อน
เอาเอาเอากดขึ้นแล้วแม่งวิ่งลงน้ำเฉยเลย
ทีนี้มันก็มีปัญหากับเรือทุกครั้งอะนะ
ความกากให้คนอื่นเขาดูอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรวะ โอ้
โอ้กากเอ้ย
ขึ้นยาก
ยังนะเดี๋ยว
สำหรับภารกิจนี้ต้อง ทำให้เงียบนะ เดี๋ยวสามจะโชว์การ stealth ด้วยมีดให้ดูนะ สำหรับคนดู
เรียกว่าเฟลนะ
คือจะไป stealth ด้วยมีดคนเดียวแล้วก็คือไม่มีการ fail นะ
ยาก
แล้วมันยากเกินความสามารถของผมบ่
ยากเกินเลยแหละเพราะมันยืนติดกัน
แต่แทงตัวแรกเสร็จแล้วก็ปามีดไปปักหัวตัวที่สอง
โอ้โห
ไม่ใช่ฟาคาย
โอ้โห
เออถ้ามันมีระบบเหมือนฟาคายงั้นก็ดีนะ
พี่โว้ย
จ้วงตัวแรกแล้วปาไปปักอีกตัวนึงเนี่ย
ถึงแล้ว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 
ไปอีกไปอีก
คนภาคนี้ไม่ยิงตัวนะครับยิงหัวอย่างเดียว
มาแล้วขึ้น
เดี๋ยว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  จะเลือกกลับเลย
โอ้ลื่นลื่นลื่น
เอ๊ะตรงนี้
โอ้ใครเฟล
ใครใครยิงใครยิง
เขาเฟล
ยังยังไม่ fail ยังไม่
อีเบส
fail
ยัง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 
ยังไม่รู้มันยังไม่รู้
เฮ้ยผมจะยิงตัวซ่อมมอไซค์ใครก็ได้มายิงตัวนี้หน่อยดิ นี่นี่นี่เซนเซนยิงตัวเดินดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นตัวเดินมั้ยเนี่ย
เห็นเห็นเห็น
อ้าวอ้าวอ้าว
ตายแล้ว โอเค
ยิงไม่บอกใครเลยจบเฟลน่ะ
ยังไม่ได้ยิงเลย
ใครยิงเมื่อกี้
ไม่รู้ไม่รู้
เหลืออีกประมาณ
ถ้าผมยิงไม่ทันนะเฟลเลยน่ะ
สองตัว
เหลืออีกสองตัว
เคยเห็นยังวันชอตคิว เนี่ย
stealth ได้ไหม
มาแล้วมา
stealth ได้ไหม
เอามีดแทงได้ป่ะ
ได้ได้
ไม่ได้ไม่ได้
นู่นนู่นมันยืนซ่อมรถอยู่นู่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้
ไปยัง
พึ่ง
เรียบร้อย เคลียร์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  ไปไก่สามอยู่แล้วนะฮะ คนขับรถเรา
นั่งรถผมนี่ปลอดภัย ยิงยิงยิงมันยิงมันยิงมัน มัน มา
เฮ้ยยิงไม่ได้ <laughs> มันยิงได้ทางเดียวไปเลยไปเลย
เอ๊ กระต่าย
Damn it.
สามไมล์เลยเหรอ ไกลว่ะ
แม่งแล้วประเด็นแล้วประเด็นคือไอ้พวกช็อปเปอร์ขับยิงตลอดทาง
เหยียบ เหยียบไปเลยเหยียบไปเลย ตกรถสิครับ ตกรถ
ข้างหน้าพี่ยิงหน่อยดิเปิดกระบะยิงอ่ะ
เรียบร้อย
คือ ใครระเบิดรถเกือบพังนะเนี่ย โอ้ยนึกจะเลี้ยวก็เลี้ยว เอ็น พี ซี
มันบี้มาแล้วมันบี้มาแล้วยิงล้อยิงล้อ คู่นั้นอย่าตายเด้อ เหลืออีกไมล์กว่าเอง
พี่พี่พี่มันจะเบียดผมอ่ะ
อือหือ
จะเบียดผม
อือหือ อือหือ
อืมมึงตู้แก่
ตายสัตว์ตาย
ขับรถส้นตีนมาก
ตกกินหนม
ข้างหน้าอีกสองไปหาแล้ว
เดี๋ยวกินขนมปั๊บ
ร่วง
เรียบร้อยปั๊มหนมปั๊มเลือดปั๊มเกาะก่อน ปั๊มเกาะเต็มแล้วไม่ตายแน่
เหยียบมันเหยียบมันตกรถแล้ว เหยียบ
เอาเอาเอาติดติดติด รอยกระสุนรอบคันเลย
ยังตามยังตาม ล่วงไป โอ้แม่งโหดว่ะตามตามเป็นสามสี่ไมล์เลยนะ หลุดแล้วหลุดแล้ว เขตเมืองมันหลุดแล้ว โอ้ยังเว้ยเฮ้ย
วิธีโดดยากเว้ย มันไม่ตามแล้ว
ตามอยู่ตามอยู่
ตามอยู่เว้ย
ยิงให้ตกรถก็พอแล้วไม่
ไอ้สัตว์ตามกูเป็นขี้เลยไอ้เหี้ย
ยิงตกรถก็อยู่แล้ว
เอ้ ร่วง
เหยียบแม่งอะเออ
เหยียบซ้ำอีกทีนึง
อ่า สำหรับเราก็สูตรเดิมประหยัดกระสุนพกกล
ข้างหน้าข้างหน้าข้างใน
ประหยัดตังค่าเติมกระสุนก็พกกล โอ้เจ็บเว้ยเจ็บเว้ย ไปไหนวะสาม
ไม่รู้ว่ามันไหลออกมา
ยังไงฉีกขึ้นได้ไหม คู่นู้นเข้าไปถึงแล้วนู่น สองร้อย อาร์ พี
ระวังไหมระวังเขามาเหยียบนะ หลบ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  กูนี้ไว้ใจไม่
เออไว้ใจไม่ได้ แอบ
หลบหลบไม่ดีอ่ะหลบไม่ดีอ่ะ <laughs> โดนอ่ะหลบไม่ดีโดนอ่ะ
รถหน้าที่พอๆกันเลย
โอเค ไหนมีแอบมีแอบอยู่ข้าง ดูดิเขามองว่าพวกเราเป็นพวกชอบฆ่าเพื่อนตอนจบภารกิจนะ
แล้วมี mission หนึ่งอะโคตรมันนะพี่
The Ross, right?
แม่งขี่ตามราง
Those guys don't think we had anything to do with this.
รถไฟ อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
I mean, we're neighbors, right?
mission สี่ป่ะ
I mean, I don't shit on my doorstep
พี่เบสแกพาไปทางรถไฟอะ โดนรถไฟชน
unless Trevor tells me to, but that was only
ระเบิดอะ
อันนี้เขาเรียกว่าอนาถ
once.
นี่มันตุ๊กตา
What I'm trying to say is that I only rarely shit on
สอดไส้ดีกว่า อ่าน
เย็ดแค่
doorsteps. And when I
อันนี้ยาแก้
อะไรข้าง
do,
ไอเปล่า
ใน
I don't want the doorstep owners finding out.
กระตาตุ๊กตา
อ่า
Mollis. Okay. It's too late to save my marriage, but,
อันนี้แม่งเหมือนกับ อะไรอะยา
you know, I got it.
ยาคุมผู้หญิงอ่ะ
ตัวฟ้านะ
เออ ใช่ไหม
พี่ซื้อบ่อยนะ
เฮ้ยไม่ต้องคุม silver โอ้โหไม่จริงอ่ะเป็นไปไม่ได้อ่ะแพลตินัมเลยเหรอ
ไปเขาเล่นดีอ่ะอันนี้ดอม
เคยเล่นดี
เล่นดี
แม่ยืนเล่นโทรศัพท์